เฮ้ยนี่ไงบ้านหลังนี้มีเด็กพอดีช่วยนี่ค่ะช่วยนี่ค่ะช่วยเอามานี่เอามานี่ เด็กสองคนนี้เล่นกันดีจริงๆเลยอย่างนี้นี่มาม,มีเข้าไปดูน้องขุนเขาดีกว่านูดีค่ะมัม,มีเดี๋ยวมาม,มีาจะเข้าไปดูน้องข้างในก่อนนะลูกนูเล่นกันข้างนอกบ้านนะอย่าออกไปข้างนอกนะค่ะโอเคค่ะช่วงนี้นี่ไม่ค่อยมีตังค์เลยนะจะต้องจับเด็กไปเรียกค่าไถ่ดีกว่า แถวนี i, ้มีเด็กหรือเปล่านะเฮ้ยนี่ไงบ้านหลังนี้มีเด็กพอดีโอ้โหดีเลยมีมาม่าอยู่หอนึงเอามาม่ามาหลอกเด็กดีกว่าโนูหนูหนูลกหนูนูน หนูลูกหนูกินขนมไหมหนูหนูลูกเอาขนมิีขนมไหมเอาขนมไม่ได้น้องนายน้องนายไม่เอามันมีบอกว่าห้ามเอาของจากคนแปลกหน้าไม่เป็นไรลองหนูต้าใจดีเอาไปินเลยไม่ได้ไม่ได้ค่ะแม่หนูบอกว่าห้ามเอาของจากคนแปลกหน้า เอาไปเลยลูกเอาไปเธอหนูไม่เอาค่ะเอาไปเธอนะ้าไม่เอาค่ะเอาไปเธอไม่เอาค่ะยังไงยังไงก็ไม่เอาค่ะนี่จะเด็กพวกนี้นี่ทำไมพูดยากอย่างนี้อย่างนี้บุกเข้าไปเลยดีกว่า oh ้ o <no. S 1> ประตูไม่ได้ล็อกพอดีเลย oh. เข้าไปเลยดีกว่า เอานี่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 นะเฮ้ยทำอะไรอะเฮ้ยเยอะเยี๋ยวจะรีบตำรวจจับเลยเนี่ยสวยแล้วเยกตำรวจแล้วเฮ้ยไปดีกว่าฝากไว้ก่อนนะ หนูมาให้น้องนาะหนูก็เลยห้ามน้องนายเออจริงเหรอหนูดีดีมากลูกเราเป็นเด็กอย่ารับของจากคนแปลกหน้าเข้าใจไหมคะค่ะดีแล้วลูกที่หนูห้ามน้องไว้ดีแล้วที่หนูสองคนไม่เป็นไรเด็กๆจำไว้นะคะ เราเป็นเด็กอย่ารับของจากคนแปลกหน้าเพราะอาจจะทำให้เราอยู่ในอันตรายได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด,ดแชร์ก่อนนะคะให้นังอยู่ดีดีนะคะค่ะบ๊ายบาย